นะพี่เอกขอ accept ไปแล้วอ่ะกดหน่อยเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยไหนอะ
นั่นไงปุ่มอยู่ทางซ้ายเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอ่ะอ่ะเห็นด้วย
อ่าไปแล้ว
เอาไม่ได้
<laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า โอ้สวัสดีทุกคนพี่ฝน
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะวันนี้กลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกสิครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า livetropia โอ้โหพี่เอกดูเพื่อนเราสิมาเยอะกันมากเลยนะเนี่ย
ไลท์โทเปีย ใช่แมปนี้เข้าได้เยอะน่าจะไม่เป็นไรแล้วแหละ <laughs> ใครเนี่ยหน้าตาแปลกๆเยอะแยะเลยเนี่ย
เออน่าจะเป็นเพื่อนใหม่ของเรานะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะดูสิพี่เอกเขามีเมนูเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ
ใช่เกมคนไทยหรือเปล่า
โอ้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เราสามารถแบบทำท่าต่างๆได้ด้วยอ่ะแล้วเราแบบเต้นได้ด้วยนะดูสิ
ตีลังกากลับหลังสิเย
เออเราเต้นได้ด้วยเราป่รบมือได้ด้วยอ่ะแถมเป็นภาษาไทยด้วยนะสุดยอดไปเลยโอ้โห
เออ อย่างนี้ก็เล่นง่ายเลยนะน้องๆหนูๆเล่นส่บายเลยอ่ะเราเดินอยู่กับที่เนี่ย
ใช เออ เล่นง่ายมากเลยอ่ะพี่เอกดูเหมือนว่าตอนนี้มันจะมีงานปาร์ตี้อะไรหรือเปล่าเนี่ยคนเยอะเยอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนโอ้ยมีจักรยานด้วยเหรอ
มีจักรยานด้วยเหรอ
เราสามารถเลือกพาหนะออกมาได้ด้วย
นี่ไง นี่ไง ยานพาหนะของเราพี่เอกพี่ฝนมีสกูตเตอร์สีชมพู
จริงเหรอ เฮ้ยพี่เอกอยากขี่คันนี้เอ้ยโอ้ลูลา
นี่ไง เอ้ยพี่ฝนชอบคันนี้
เป็นไง
เออหรูหรา
นี่มัน Game of Thrones ชัดๆเดี๋ยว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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวพี่พี่เอกเอาออกก่อน <laughs> เอาคันอื่นดีกว่า
พี่เอกเร็วมานี่เร็ว
<laughs> ไหนอะ
นี่มาที่ถนนแล้ว
อยู่ไหนตรงถนนแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปทัวร์ในเมืองแล้ว
โอ้แก๊งสกูตเตอร์สีชมพูเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พี่เอกเอาสกูตเตอร์สีแดงมาแล้วกัน
มาเร็วมาเร็วพวกเรา
ว้า
เดี๋ยวไปเที่ยว ดูในเมืองกันดีกว่า
อ้าวนี่วาวาเหรอเนี่ยโอ้โห
มาเร็วพี่เอกพี่ฝนมาในเมืองแล้ว
ไปทางไหนแล้วอ่ะ แมน
งั้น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 
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปขี่วนรอบเมืองดีกว่าพี่เอกเร็ว
โอ้ยทำไมพี่เอกโดนชน
ในเมืองตรงนี้ เขามีตึกราบ้านช่องเต็มไปหมดเลยนะ
อืมนี่
แล้วก็ฝั่งนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เอกตาโหตามมาเร็วเข้าโหเพื่อนเต็มเลยอะแก๊งสกูตเตอร์
โอ้โหนี่แบบ แก๊งสกูตเตอร์ครองเมือง
<laughs> เออ ตามมากันเยอะมากเลยอะ
โหนี่แบบไม่เคยเห็นคนขี่สกูตเตอร์เยอะขนาดนี้ <laughs> อย่า
แล้วที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวพี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
อย่าขี่ตัดหน้ากัน
มีร้านอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยดีกว่า
ร้านอะไรอ่ะ เจมพาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ต
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรอ
ออกต้องปิดออกเลยใช่ไหม
โหดูดิของเยอะมากเลย
โอ้ยอย่าขี่รถเข้าร้านครับคุณลูกค้า
เฮ้ยมีนมอ่ะ มีนมเดี๋ยวขอเอาไปจ่ายตังก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเอารถเข็นเปล่าเราต้องเอา
เราต้องเอารถเข็นใช่ไหมเออเราใช่
ต้องเอารถเข็นเข็นของ
เราต้องหยิบรถเข็นก่อน
อ้าวนี่ เพียกอยู่กับน้องพีทเนี่ย เฮ้ยข้าวโพดอ่ะเห็นแล้วหิวเลย
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย
เอ้า แล้วพี่เอกทำไมกด เดี๋ยว พี่เอกเอาเอาข้าวโพดทำไมได้เค้กมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนออกไปจากตรงนี้ไม่ได้พี่ฝน
เอ้าเดี๋ยว
พี่ฝนติดฮึบ
พี่ฝนมีความรู้สึกว่ารถเข็นมันชนกันแล้วมันติดกัน
ใช่มันติดกันอ่ะเพื่อนลงไปนั่งในรถเข็นแล้วอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรให้เพื่อนนั่งในรถเข็นไป
<laughs> เดี๋ยว เอาเอาสกูตเตอร์สกูตเตอร์เข้ามาในร้านได้ไงไม่เอา
เดี๋ยวนะพี่ฝนขอ ขอซื้อของกลับไปกินที่บ้านบ้างดีกว่าอุ้ยมีช็อกโกแลตอ่ะ
อ้าวไม่มีคนไม่มีคนคิดตังค์อ่ะพี่ฝนทำไงดีอ่ะ
มีอันนี้ด้วย เนี่ยมีแอปเปิลด้วยอ่ะโอ้กินได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีไม่มีคนคิดตังค์เดี๋ยวพี่เอกมาคิดตังค์นะ
กินได้ด้วยอ่ะ
อ้าวพี่เอกโดนเข็นแล้วอ่ะ
เพียไปคิดตังค์เหรอ อ๋อเราสามารถมาคิดเงินตรงนี้ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่มีคนคิดตังค์อะดิ
นี่ไง เออไม่มีคนคิดตังค์อ่ะทำไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเรามาแวะใหม่กันแล้วกัน
ฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เอกโดนน้องพีทเข็นตอนนี้กลายเป็นใครเข็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนจะขี่รถแล้วนะเดี๋ยวไปวนรอบเมืองใหม่
ฮะ เอาไปกันแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่มาทางนี้เร็ว
โอ้แก๊งสกูตเตอร์หนีไปแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโหสกูตเตอร์สีชมพูด้วย
เดี๋ยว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 พี่เอกเอารถไปตามไปนะใจเย็น
<laughs> น่ารักสุดอ่ะเฮ้ยพี่เอกดูเหมือนว่าเราสามารถสร้างบ้านได้ด้วยหรอ
มันขึ้นยังไง
ดูดิ มีบ้านด้วยอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้อ่ะพี่เอกมาดูแล้ว
เอ่อ ขี่หลัง เอาพี่เอกแกขี่อะขี่ไม่ได้ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่เอกบ้านใครไม่รู้หลังใหญ่มาก
<laughs>
เดี๋ยวกดเข้าบ้านไปก่อน
พี่ฝน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเกาะคอมาด้วย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แล้ว
เพื่อนเกาะคอมาด้วยเพื่อนบอกขี้เกียจเดิน
มานี่เรามานี่เรา
<laughs> ดูเพื่อนเกาะคอมาด้วยเฉยเลย
บ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยพี่เอกดูดิ โหหลังใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวขอไปดูในครัวหน่อยดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเอาสกูตเตอร์เข้าบ้าน
มีอะไรกินมั่งเข้าบ้านเขาก็ล้างมือก่อนนะ
ล้างมือตรงไหนอะ
นี่ใช่ใช่ต้องล้างมือก่อน ล้างมือก่อนนี่ล้างมือเรียบร้อยละ
โอ้ยพี่เอกโดนเข็นเอาเลยโดนเข็นไปทั้งคู่เลย
โอเค เดี๋ยวในบ้านมีอะไรให้กินมั่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว drop เพื่อน drop เพื่อนลงมานะ
โหตู้เย็นว่างเปล่าไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ ดีนะพี่ฝนพกนมมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเพื่อนเอาขี่รถมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว อ้าวแล้วเพื่อนจะเอาพี่เอกกลับมาคืนที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
พี่ฝนขึ้นมาดูชั้นสองแล้วอะบ้านใครก็ไม่รู้อะหลังเนี้ยโหหลังใหญ่มากเลย น่าอยู่มาก
ไหนอ่ะ
โหบ้านน่าอยู่มากๆเลยอะ
อ๋อบ้านของคนคนนี้เขาใช่ไหมโอ้
ใช่ใช่
ทำไมพี่เอกต้องไปนั่งรถเข็นหมดเลยอ่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่เอกพี่ฝนมาว่ายน้ำแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอกขึ้นมา
ลงมาว่ายน้ำแล้ว สระว่ายน้ำมีกล้วยด้วยอะ เออดูดิเนี่ยมีกล้วยด้วยกล้วยใครก็ไม่รู้อยู่ในน้ำเดี๋ยวขอกินก่อน
ไหนอ่ะ เขาเอามาทิ้งไว้ให้กินใช่เปล่าเฮ้ยนี่ของใครอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ อันนี้แก๊งชุดนอน ต้องเป็นเพื่อนเจ้าของบ้านถึงจะเข้าบ้านนี้ได้อ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนก็เข้าบ้านได้นะเมื่อกี้บ้านใครอ่ะ
บ้านหลังนี้เข้าไม่ได้อ่ะ
อ๋อบ้านหลังนี้เข้าไม่ได้หรอโอ้เสียใจจังเลย <laughs> จะเข้าจะเข้าไปดูสักหน่อยเลยเข้าไปไม่ได้โถเอ้ย
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้หรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนสร้างบ้านบ้างดีกว่า พี่ฝนสร้างบ้านบ้างดีไหม
จริงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเขาบอกว่าให้เราค้นหาตำแหน่งที่อยู่ของบ้านใช่ไหม
ศูนย์หนึ่งเหรอ
บ้านหมายเลขหนึ่ง
ศูนย์สอง ศูนย์สาม
งั้นพี่ฝนขอเลือกบ้านหมายเลขหนึ่งดีกว่าพี่เอกอยู่บ้านหมายเลขอะไร
มีศูนย์สอง มีคนแล้วพี่เอาสามก็ได้
โอเคงั้นพี่ฝนหมายเลขหนึ่งนะนี่บ้านมาแล้ว
แล้วทำไงอ่ะ
<laughs> เพื่อนเพื่อนมาด้วย
ใช่
โอเค
บ้านนี่บ้าน โอ้ มีบ้าน บ้านต้นไม้เหรอ พี่เอกไม่เอาดีกว่า เฮ้ย
ใช่ใช่ยืนยันจะใช้ตำแห่น่งบ้านหลังนี้
นี พี่เอกโอ้ย สองร้อยเหรียญเลยอ่ะ
อุ้ย มีบ้านให้เราอยู่เยอะเหมือนกัน
แพงด้วยเหมือนกัน
โห เอาหลังไหนดีอะ พี่ฝนเอาเป็นบ้านนี้ดีกว่าวิอยากได้เป็นบ้านเนี่ยบ้านบ้านรถอะพี่ฝนอยากได้แบบเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ได้ไง
อืม สองร้อยเหรียญเนี่ย
สองร้อยเหรียญเหรอ
นี่พี่เอกเอาบ้านธรรมดาแล้ว
โอ้โห งั้นงั้นเปลี่ยนใจแล้วพี่ฝนเอาบ้านหลังไหนดีอ่ะงั้นขอเป็นบ้านเหมือนโนบิตะกับโดเรมอนก็แล้วกันหลังนี้ดีกว่านี่นี่ไง บ้านพี่ฝนเองโอ้โหถูกใจมาก
นี่พี่เอกไปล้างมือละ
ว้าว ว้าวบ้านเราถูกใจมากเลย
ในตู้เย็นมีอะไรเปล่าเนี่ย
เอ้าเพื่อนทำไมเข้ามาไม่ได้อ่ะ
ในตู้เย็น
เพื่อนทำไมอยู่แต่หน้าบ้านอ่ะ
ในตู้เย็นมีโค้กด้วย
เอ้าเพื่อนเข้าบ้านมาเร็ว พี่เอก
อ่ะแล้วเพื่อนเข้าไม่ได้เหรอ
เพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะดิทำไงอ่ะ
อ่ะเพื่อนเข้าบ้านไม่ได้เหรอ
เออเพื่อนเข้าบ้านไม่ได้พี่เอกบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่เอกบ้านเนี่ยอยู่ตรงมุมมุมเนี่ยตรงซูเปอร์มาร์เก็ตพอดี
ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตหรอ
แล้วนี่ใครถุงนอนใครเนี่ย
หลังที่เท่าไหร่หลังที่สามหรอ
เออเดี๋ยวพี่เอกนอนลอยแถวนี้ก่อนนะ
ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
เนี่ยตอนนี้พี่เอกกลายเป็น homeless ละ คนไร้บ้าน <laughs> นอนอยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
นี่ไงอยู่ตรงซูเปอร์มาร์เก็ตไง
ซูเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าบ้านพี่ฝนเลย
เอาหน้าบ้าน <laughs> แล้วอยู่ตรงนี้ล่ะหาไม่เจอ
นี่ไงพี่เอกนอนไร้บ้านอยู่เนี่ย
อ้าวเดี๋ยว <laughs> อุตส่าห์ขับรถไปจะไปตามหาบ้านพี่เอกมันนอนอะไรตรงนี้อ่ะไหนบ้านพี่เอกหลังไหนเนี่ยหลังนี้หรอ
หลังนี้ไง
โห
เข้าได้ไหม
หลังใหญ่อยู่เข้าได้ โห ดูดิ บ้านแบบเปิดอาซายินดีต้อนรับเลยอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย เราสามารถปั่นน้ำผลไม้กินได้ด้วย โหสุดยอด สุดยอดเลย
อ้าวแล้ว
ดีนะพกตังมาเยอะมาจับจองบ้านหลังแถวๆนี้ได้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวนี่
<laughs> เฮ้ยทำไมพี่ฝนหล่นออกมาข้างนอก
สาธารณะอ่าทุกคนเข้าได้แล้ว
งงเลย
อ๋อเมื่อกี้พี่เอกเป็นส่วนตัวไงตอนนี้พี่เอกทำเป็นสาธารณะละ
อ๋อเราสามารถสร้างบ้านให้เป็นแบบส่วนตัวกับสาธารณะได้ด้วยเหรอ
นี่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 ภูมิใจภูมิใจนำเหนอมากนี่เครื่องดูดฝุ่น
ภูมิใจอะไรอ่ะ
นี่ไง
โอ้เครื่องดูดฝุ่นนี่ไงพี่เอกที่ฝนอยากได้แบบนี้เลย
โอ้โหแพ้เออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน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 ใจเย็น
เพื่อนเข้ามากันเต็ม
ใจเย็น เอารถไว้นอกบ้านสิเอารถไว้นอกบ้าน
เออ
เอารถไว้นอกบ้าน
เดี๋ยวขอนั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวใครขับรถบัสมาจอดไว้นี่เนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวเลยพี่เอกเดี๋ยววันหลังนะถ้าซื้อของขวัญวันเกิดนะเอาเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้ให้พี่ฝนนะ
โอ้โห จะดีเหรอ
<laughs> อยากได้
ข้างบนก็มีโอ้มีห้องอีกนะจะบอกให้
มีห้องอีกเหรอ
เออห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย
ห้องอะไรอ่ะนี่ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำทำไมมีหนังสืออยู่อย่างนี้มีกรอบรูปด้วย
ห้องน้ำ ก็เวลาแบบเข้าห้องน้ำแล้วแบบนั่งนานๆก็จะได้อ่านหนังสือไง
อืมเดี๋ยวล้างมือก่อนเอ้าเราเพื่อนเข้าส้วม
ปึ๊บโอ้บ้านมีแต่ตู้เสื้อผ้า
เดี๋ยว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 ออกมาก่อนดีกว่ามีเพื่อนเรา มีคนติดใจด้วยนี่ เอฟ ซี พี่ฝนเนี่ยเสื้อดำๆเนี่ย
ดูดิ
ติดใจเครื่องดูดฝุ่นเห็นป่ะ
<laughs> นี่ไงพี่ฝนก็ชอบเนี่ยเครื่องดูดฝุ่นแบบเนี้ยชอบ เห็นไหม
โอ้วันนี้มีเอฟซี
อย่างเท่เลยอ่ะดูดิ
ของพี่เอกเข้ามาด้วยนะ สองสามคนก็ยังดีนะ
ไปไปเยี่ยมบ้านพี่ฝนบ้างดิ
เอาไปเยี่ยมบ้านพี่ฝนพี่ฝนต้องตั้งค่าข้างบนเป็นสาธารณะก่อนดิ
มาเร็วเร็วเร็ว ตั้งค่าเหรอโอเคโอเคตามเข้ามาตามมาเร็วตามมาเร็ว
อ้าวมันลงทางนู้น
นี่นี่นี่มาเยี่ยมบ้านพี่ฝนเร็ว
ลงลงทางนี้ใช่ไหม
เนี่ยบ้านพี่ฝนเหมือนบ้านโดเรมอนเลยอ่ะเร็ว สีเหมือนกันเลยอ่ะบ้านโนบิตะบ้านโดเรมอนอ่ะ
ใช่เหรอ
ตั้งค่ายังไงอ่ะเป็นสาธารณะ
กดกดไปอะเดี๋ยวมันก็เป็นสาธารณะข้างบนอะ
กดกดไปกดกดยังไงอ่ะ
กดข้างบนนี่ไง
กดข้างบนตรงไหนอ่ะ
พี่ฝนกดบ้านดิ
กดบ้านแล้วก็
นี่ไงกดรูปบ้านเนี่ย
กดรูปบ้านแล้วไง
นี่ไงข้างบนไงปลดล็อกให้ดีเข้าไม่ได้เนี่ย
ไหนอ่ะ
กดรูปบ้านก่อนดี
กดรูปบ้านแล้วไง
กดรูปบ้านทางขวานี่ดินี่นี่นี่
ก็ขวาแล้วไง
นี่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 เห็นเปล่า
อ๋อกดรูปบ้านเนี้ยเหรอ
เออ
แล้วก็
นั่นน่ะกดอีกทีนึงนั่นมันล็อก
อ่ะ กดแล้วอะไร
อ่า เฮ้ยพี่เอกโดนโดนเข็นแล้ว
เป็นสาธารณะแล้วเร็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 ว
อ่าไปไปถล่มบ้านที่ฝนกันนี่วะ
โอ้โหเนี่ยบ้านพี่ฝนพี่ฝนเนี่ยเข้ามาแล้วก็เจอซิงค์ล้างจานเนี่ยทุกคนต้องล้างมือก่อนนะเพื่อสุขอนามัยของตนเองเข้าใจไหมเฮ้ยใครเปิดเตาแก๊ส
ใคร ใครใครขึ้นไป
เฮ้ยใครเปิดเตาแก๊ส
อ้าวใครขึ้นไปยืนบนเตาแก๊สเนี่ย
เฮ้ยใครเปิดเตาแก๊ส ปิดก่อน ใครเปิดเตาปิดก่อนปิดก่อนเนี่ยในตู้กับข้าวพี่ฝนก็จะมีกล้วยมีองุ่นมีแอปเปิ้ลเลี้ยงเลี้ยงทุกคนเลยนะไม่เหมือนบ้านพี่เอกอะบ้านพี่เอกไม่ค่อยมีอะไรให้กินเลยอะ
พี่เอกก็มีเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนเปิดตู้เย็นเอาไปหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะโอเคโอเคอ่ะทุกคนดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะ
ผ่อนคลาย
ยินดีต้อนรับนะทุกคน
พี่ฝนนั่งโซฟาแล้วกดผ่อนคลายเขาอะตัวละครเราอะจะกระดิกเท้าดิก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  จริงๆนะ
วันนี้เพื่อนมาเยี่ยมบ้านกันเยอะดูเหมือนว่าจะวุ่นวายน่าดูนะ <laughs> มาดูชั้นสองกันดีกว่าเร็วทุกคน เร็วมาเยี่ยมบ้านนะขึ้นบ้านใหม่เร็วทางนี้ทางนี้
โอ้น้ำเอาแล็ปท็อปมาเล่นด้วยเหรอ
นี่นี่นี่ นี่คือห้องนอนพี่ฝนเองทุกคนพี่ฝนชอบอ่านหนังสือ
เนี่ยเหรอห้องนอนพี่ฝน
ใช่
เฮ้ยพี่ฝนพี่เอกเห็นหุ่นยนต์
ฮะอะไรเหรอ
นอกบ้านมีหุ่นยนต์
นอกบ้านมีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
เออหุ่นยนต์หุ่นยนต์
ไหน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 อุ้ยหุ่นยนต์ใครอะ
หุ่นย
เฮ้ยออโตบอทใครอะ
นต์
เฮ้ยต้องไปด ดูแล้ว อย่างนี้ต้องไปดู
หุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มา
เฮ้ยออโตบอทใครสุดยอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าวพี่เอกออกไม่ได้
เฮ้ย หุ่นยนต์ใครอะ
ทำไมพี่เอกออกไม่ได้
โอ้ นี่นี่หุ่นยนต์เธอเหรอโหเธอสุดยอดมากเลย
หุ่นยนต์ใครอ่ะ
โห นี่นี่คนนี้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 หุ่นยนต์คนเนี้ย โหสุดยอดจังเลยอะเอามาจากไหนอะ
เขามีหุ่นยนต์ด้วยโหแล้วดูบ้านดิ
โห บ้านหลังใหญ่มากบ้านรวย
โอ้โหมีหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ
โหเขาไม่ได้อะ โหเราเข้าบ้านเขาไม่ได้อะบ้านเขารวยมากเลยอะ
เขาไม่เปิดให้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขากลัวเข้าไปพังบ้านเขาใช่ป่ะ
เรามีบ้านไหม เฮ้ยเรามีหุ่นยนต์บ้างเปล่าอะเฮ้ยเราไม่มีหุ่นยนต์น่ะ
ขึ้นไง
ทำไมเราไม่มีหุ่นยนต์เหมือนเขาอะ
เราไม่มีหุ่นยนต์
เฮ้ยพี่เอกเรามีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ
จริงเหรอพี่เอกเอาปุ๊กปิ๊กพี่เอกออกมาอีกตัวได้ไหมอ่ะ
พี่ฝนจะเอาอะไรออกมาก็เกรงใจจอร์จบ้างนะ เฮ้ยโอ้โห
ไม่มีปุ๊กปิ๊กอ่ะ
เราเข้าบ้านเขาไม่ได้อะพี่เอก
เอ้ยมีมีคนลักพาตัวพี่เอกคือรถตู้
โห ต้องเป็นเพื่อนกับเขาก่อนนะเราถึงจะเข้าบ้านเขาได้
เขาต้องปลดให้เราไงถ้าเขาไม่ปลดเราก็เข้าไม่ได้ไง
ใช่ใช่ เราเข้าไม่ได้เลยดูดิอยากเป็นเพื่อนกับเขาอยากเข้าบ้านเธอ โห มีบ้านแบบหลังใหญ่มากแล้วก็มีแบบหุ่นยนต์เป็นออโต้บอทตัวหลังตัวใหญ่มากเลยอะนะ โอเคเดี๋ยวพี่ฝนสามารถเอาอะไรออกมาได้อีกเนี่ยเฮ้ยเรามีอมยุ้งอมยิ้มอะไรกินด้วยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้คือใครอ่ะปินเซส
เนี่ยเรามีอมยิ้มกินด้วยนะดูดิ ของเราเยอะมากเลยอะ สุดยอดเลยอะพี่เอก
อันนี้บ้านใครอ่ะพี่เอกมาหลงอยู่ตรงบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะ
เราไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกอยู่บ้านใครอยู่หน้าบ้านพี่ฝนไง
หน้าบ้านพี่ฝนเหรอ
แล้วก็มีรถเมล์มารับด้วยเนี่ย
โอ้ย
livetropia เอา
เพื่อนเยอะมาก
เอาเขาปิดบ้านเขาทิ้งแล้วอ่ะเราเข้าไปดูไม่ได้อ่ะเขาเป็นความลับ อ้าวพี่ฝน
ฮะ
ในบ้านพี่ฝนเพื่อนยังออกไม่ได้กันอยู่สองคน
เอาทำไมเพื่อนไม่ออกอ่ะ
เพื่อนมาดีดกีตาร์ <laughs> เพื่อนมาดีดกีตาร์อยู่กับน้ำเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกำลังเข้าไปใหม่
พี่เอกเพื่อนเต็มอ่ะใช่พี่เอกเพื่อนเต็มนะ
มาแล้วมาแล้วทุกคนวิดูดิเพื่อนเอาดอกไม้มาให้อ่ะ โอ้น่ารักจังเลย
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
เพื่อนเอาดอกไม้มาให้พี่ฝนนะดูดิพี่เอกดูดิ เพื่อนหยิบดอกไม้มาให้เราอ่ะน่ารักจังขอบคุณมากนะ
พี่เอกโดนลากมานั่งโต๊ะแล้วอ่ะ
<laughs> เออ
ผ่อนคลาย
เฮ้ยทำไมมีสัตว์เลี้ยงใครเนี่ยโอ้เป็นยูนิคอร์นด้วยอ่ะ สัตว์เลี้ยงเป็นยูนิคอร์นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเอาสัตว์เลี้ยงออกมาดีกว่า
อ้าวคำ
ตัวไหนได้เนี่ย
โอ้ยน้องเสื้อดำเขาจะพาพี่เอกไปไหนไม่รู้บอกให้มาทางนี้เดี๋ยวพี่เอกวิ่งตามไปดูแป๊บนะ
หนึ่ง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  ตั้งชื่อไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร เอาทำไมสัตว์เลี้ยงพี่ฝนไม่ออกมาเอาเพื่อนพาไปไหนแล้ว
นี่นี่เพื่อนเขาจะพาพี่เอกไปไหนไม่รู้อ่ะคนเสื้อดำเนี่ย
ไปไหนอะ แล้วพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
น้องเสื้อดำเขาบอกว่ามาทางนี้ทางนี้พี่เอกก็ไปจริงๆพี่ฝนขี่รถมาก็ได้อ๋อบ้านน้ำเหรอ
ไปทางไหนอะ เออกำลังไป
นี่บ้านน้ำนี่ไง
กำลังไปทุกคนกำลังไป
อ๋อเขาจะพาไปบ้านเขาเปล่า
อ๋อเนี่ยเหรอ
เอ้นี่ใครอ่ะ เข้าเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
พามาบ้านเนี่ยเหรอ
เข้าไม่ได้
โอ้เราเข้าไปไม่ได้อะดิทำไงดี้อะทุกคน
โอ ล็อกเลยนะ
บ้านล็อกอะดิเข้าไม่ได้เลยนี่มาเยี่ยมบ้านทุกคนเลยนะเนี่ยแต่แบบเข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยว
แล้วเข้าไม่ได้จ้ะ
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายอย่าเข็นพี่เอกไปโอ้ยตรงนี้มีโซล่าฟาร์มด้วยพี่ฝน
ไหนไหนไหนพี่เอกขับรถวนดูกันดีกว่า
นี่มีโซล่าฟาร์มด้วยนะ
ไป พวกเราขับรถวนดูในเมืองกันดีกว่า
เดี๋ยวพี่เอกต้องหารถก่อน
โหแสดงว่าบ้านเขาเจริญมากๆแน่ๆเลยเนี่ยมีโซลาร์ฟาร์มแบบเนี้ยสุดยอดเลยนะ
ไม่ต้องมีโรงไฟฟ้าไง
เออดีมากบ้านพี่ฝนก็มีเหมือนกันนะแต่แบบมีแบบแผ่นเล็กๆอ่ะ
เฮ้ยมีรถไอติมด้วยพี่เอกขึ้นรถไอติม
<laughs> พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่พี่เอกอยู่รถไอติมมาแล้ว ตื้อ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 
อยู่รถไอติมเหรอ แล้วอยู่ตรงไหนอะรถไอติมอะ
รถไอติมอยู่หน้าข้างข้างบ้านน้ำเนี่ย
พี่เอกลงมาข้างล่างได้แล้ว
ตื้อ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 อยู่ไหนอะ
อยู่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนอะ
ปั๊มน้ำมันก็อยู่ข้างล่างนี่ไง
เอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกพี่เอกวนรถก่อนนะแว่นไปแล้วแว่นแว่น
ตามหารถไอติมก่อน
แว่นนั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 ่นอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนล่ะรถไอติม
รถไอติมลงทางนี้ไม่ได้อะ ลองลองลงดูนะ ลงไม่ได้อะ โดนโดนรถไอ้รถไอติมอีกคันหนึ่งถอดไถพี่เอกไปไม่ได้รถติดอะ
พี่ฝนอยู่ตรงโซล่าฟาร์มแล้วพี่เอก
รถติดรถติด พี่เอกจะลงตรงโซล่าฟาร์มมันลงไม่ได้อะ
พี่ฝนเปลี่ยนรถดีกว่าเอาคันไหนดีหุ้ยมีเรือด้วย
อยู่ตรงโซล่าฟาร์มเหรอ
มีเรือ ใช่อยู่ตรงโซล่าฟาร์มแต่แบบ เรือจะขี่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่นี่มีคน
เฮ้ยมีรถคันนี้น่ารัก
มีรถดับเพลิง เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอเดี๋ยวนั่งแล้วไป ไปได้ พี่เอก
อ้าวถอย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปลำบากเหลือเกินงั้นแน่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 ไป ไปไม่ได้อ่ะอืมไปแล้วจ้าอื
โอเคโอเคโอเค ไปแล้ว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 เออขับรถวนในเมืองดีกว่า
ม นั่นนั่นนั่น
โอ้โหรถสปอร์ตสุดยอดเลยอ่ะ
เรียกว่าบังคับยากอยู่นะแอบบังคับยาก
โอ้อย่างเท่เลยอ่ะรถอ่ะ
แงนแน
โอ้รถเท่มากไปเที่ยวในเมืองเฮ้ยนี่ไงหุ่นยนต์เนี่ย
น เฮ้ยนี่หุ่นยนต์อีกแล้วพี่ฝน
เราสามารถเอามาใช้ได้เปล่าวะอยากได้
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอกขับก่อน
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในเมืองที่เราสามารถเข้ามาอยู่กันได้ใช่ไหม
ใช่นี่ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
เออเป็นโซนเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้
มีซูเปอร์มาร์เก็ตให้สองฝั่งอ่า
เออ แถวนี้ดีนะเมืองท่าทางจะเจริญเฮ้ยบ้านหลังนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะ
หลังไหนอะ
นู่นเลยหลังแดงๆข้างล่างนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่เราขึ้นมาจอดรถบนเขาได้ด้วยนี่ไง
ใช่เราอยู่บนเขาอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนตรงนั้นมันมีบอลลูน
เออมันมีบอลลูนขับไปดูดิ
มีบอลลูนบอลโอ้
โอ้ยโอ้ยรถเมล์ใครอ่ะรถเมล์ใครโอ้ยรถไหลโอ้ย
โอ้ยอยากขับทับกันดิ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวไปไม่ได้แน่เลยพี่เอก
เดี๋ยว รถเมล์รถเมล์โอ้โหดูรถเมล์ รถเมล์
เอา เอา
รถเมล์โอ้ยเดี๋ยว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 ไอไอ โอ้ไปไม่ได้ติดรถติด
ไปไม่ได้อ่ะทุกคน
รถรถติดรถติดรถ
เอางี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้ได้ มันหลอกมาได้ไงอะ
ไม่รู้กันนี่ยังกับขับหนีตำรวจในเกม จี ที เอ เลย เมื่อกี้พี่เอกเห็นนี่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 
ชนเสาไฟฟ้า
นี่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 
เอาบอลลูนเดี๋ยวขึ้นเลย
เฮ้ยขึ้นบอลลูนขึ้นบอลลูน
ขึ้นบอลลูนเร็ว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 
ขึ้นบอลล
เร็วเร็วเร็วู
นอี
อีแล้วอีแล้วอีแล้วอี
อีเปิดอ่ะ
อีแล้วขึ้นแล้วเย้ หนัก
ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปแล้ววันนี้เราจะขึ้นบอลลูนกันนะครับเปิดดิเปิดเออไปเอาสกูตเตอร์ขึ้นมาด้วยเหรอ
เฮ้ยมันหนักอ่ะพี่เอก
โหนี่เราจะเอากันไปหมดเลยเหรอ อย่าเปิดปิดอย่าเปิดปิด
เฮ้ยอย่าเปิดปิดทุกคนอย่าเปิดปิดเราต้องเปิดอย่างเดียว ไปแล้ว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 ขึ้นบอลลูนแล้ว
ไปเลย
เย้เฮ้ยใครเอารถขึ้นมา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนักไปหน่อย หนักเกินอ่ะ
ไอ้มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้เหรอพี่เอกมันหนักเกินไปอ่ะมันหนักรถอ่ะใครเอารถขึ้นมา
เอาเอารถออกก่อนเอารถออกก่อนอ่าเราจะลอยขึ้นไปแล้วโห
โอเคโอเคไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว เย่เย่เย่
นั่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โหมันหนักมากเออมันแบบหนักมากเลยตอนเนี้ย
ไม่เอารถ
ใครเอารถขึ้นมาเนี่ย
ไม่เอารถแล้วพี่ฝนไปอยู่บนรถได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝนมันขึ้นบนรถได้ไงไม่รู้อ่ะ
ไปไม่ได้อ่ะรถอ่ะ
มันไปไม่ได้แล้วอ่ะพี่เอกโอเคเดี๋ยวลงมาข้างล่างดีกว่า
เลยไม่ได้ไปเลย
ใช่ใช่ใช่เลยไม่ได้ไปเลย
ฝนดาวตกจะมาแล้วพี่ฝนเขาแจ้งว่าฝนดาวตกจะมาแล้ว
ฝนดาวตกกำลังจะมางั้นเหรอ แล้วเราจะไปดูฝนดาวตกที่ไหนอ่ะนี่ไง
พี่เอกว่าคงเห็นตลอดแหละ
เฮ้ยพี่เอกนี่ไงพี่ฝนสามารถเอาไอ้นี้มาได้
อ๋อเนี่ยเหรอ อ้าวเราขึ้นไงอะขอมั่งดิ
เฮ้ยสุดยอดเลย
ขอมั่งดิ
เฮ้ยโหสุดยอดเลยอ่ะพี่เอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ้าวแล้วพี่เอกขึ้นมานั่ง <laughs> อะไรเนี่ย
โห ดูดิโอ้โห สุดยอดเลย
นี่มัน มันเป็นแบบประเภทไหนเนี่ยพี่เอกชักไม่เข้าใจแล้ว
โอ้โห เออแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ
ผมมีสกูตเตอร์ขี่ตามหลังมาด้วย
อย่างเท่เลยอ่ะ ไหนสกูตเตอร์ขี่ตามหลังมาหรอ
หันหลังดูดิ
โหนี่เราขี่ออโต้บอทมาเลยนะเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดมาก โหขี่ออโต้บอททัวร์เมืองอ่ะ
แล้วพี่เอกอยู่ได้แค่ตรงไหล่เอง
ไม่เดี๋ยวพี่ฝนบังคับเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปด้านบนหน่อยขอแสงสว่างหน่อยทุกคนเฮ้ยโหอย่างเท่
มันแมปประเภทไหนกันแน่เนี่ย
โหมันเท่มาก นี่เราขี่ออโต้บอทมีสกูตเตอร์ตามหลังมากันเต็มเลยอ่ะโอ้
รถเมล์นี่ขับยากเลยนะระวังแล้วรถเมล์บี้เอานะดูดิรถเมล์รถเมล์สายแปด
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยขึ้นไปข้างบนก็ได้นี่ไงบ้านใครก็ไม่รู้ว่ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะพี่เอก
เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยพี่เอกไปกระโดดขับเฮลิคอปเตอร์ดิ
เออ ขับได้หรอ
ไม่รู้แต่ว่าพี่เอกมั่นใจในฝีมือตัวเอง
พี่ฝนชอบมากเลยเนี่ยขี่ออโต้บอทเนี่ย สุดยอด
ขึ้นไงอ่ะขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้นได้ไหม
พี่เอกจะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรงนี้มีท่ออะไรด้วยพี่ฝน
ขึ้นได้ปะ
ไม่รู้เลยมันขึ้นทางไหนอ่ะ นี่มันขึ้นทางไหนนะ
เออเดินลงตามไปดู
มีนี่นี่เออวิ่งชนกำแพงเหมือนโลจะวิ่งขับรถตามพี่เอกมาเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะต้องขึ้นไปได้ข้างบนเนี่ย
แล้วทำไมไม่ขึ้นตรงพี่ฝนน่ะ
อ๋อมันคือ คือสถานีตำรวจนี่นี่สถานีตำรวจ
ขึ้นไปได้เหรอ
เฮ้ยมีคนยืนหลับอยู่ด้วยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลับอยู่
เร็ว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 จะได้ครบเซตอยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่เอก
พี่เอกกำลังเข้ามาในห้องบันทึกคดีเนี่ยที่แบบถ่ายรูปผู้ต้องหา
แต่ข้างบนมันไม่มีไม่มีที่ขึ้นนะ
มีมีถ่ายรูปผู้ต้องหาเลยเดี๋ยวพี่เอกไม่ได้เป็นผู้ต้องหา <laughs> อย่าอย่าเราไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเราออกก่อน ออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยมีดาวตกตกลงมา
ไหน
นี่ไง
นั่นแหละฝนดาวตก
มีดาวตกลงมา
ตกลงมาเป็นดาวเงี้ยเหรอ
นี่ไงเออตกลงมาเป็นดาวเก็บได้ด้วย
เฮ้ยไหนเฮ้ยสวยอะ
<laughs> เก็บได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยฝนดาวตกสวยด้วย
เออดูดิโห
ดูดิ โห
โหสวยมากพี่เอกพี่ฝนเก็บดาวได้
โหฝนดาวตก
โหสวยจัดอ่ะดูดิ
โห ฝนดาวต
สวยมากฝนดาวตกอ่ะ
ก
พี่ฝนวิ่งตามฝนดาวตกไปนี่ไงพี่เอกเขาจะแบบหล่นตามทางอ่ะมาเก็บเร็ว
พี่เก็บอยู่
โหเยอะมาก
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะเอาไว้ทำอะไรได้นะเดี๋ยวพี่ฝนขี่สเก็ตบอร์ดดีกว่า
พีทพีทบอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วย
นี่
เอ้า
นี่ฝนดาวตก
มาแบกพี่เอกแล้ว
เต็มเลยอ่ะโอ้ยรถเมล์ชน เต็มเลยโหสุดยอดเลยอ่ะ
อยู่ตรงไหนนี้
พี่เอกอยู่ไหนเห็นละเห็นละอยู่ตรงนั้นนะอยู่เฉยๆอย่าไปไหน กำลังไปหา นี่ไงกำลังไล่เก็บฝนดาวตก
ไล่เก็บฝนดาวตกกันอยู่
ใช่อ้าวขี่ใครแล้วนะ
ไม่รู้มันขี่กันได้ด้วยนะจะบอกให้
เออเออขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
คือ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนไอ้นี่ชนโอ้โห
โอ้ยรถเมล์ หูรถเมล์ชน
รถ รถเมล์สายแปด
ใช่เดี๋ยวปั่นจักรยานดีกว่า เปียกขึ้นมา
จักรยานอีกแล้วขึ้นไปได้เหรอขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นได้ไหม
พี่พี่เอกลงไปอยู่ในตะกร้าอีกอะ
เอาทำไมเราไปอยู่ในจักรไอ้ในรถไอติมอีกแล้วอ่ะ
อ่าเพื่อนเปิดรถโอ้โห โอ้เพื่อนเปิดสเกมบั๊กเลยดูดิเครื่องค้างเลย
พี่เอกมากินข้าวกันดีกว่าเก็บฝนดาวตกเต็มที่แล้วล่ะ เนี่ยพี่ฝนจะมากินข้าวแล้วล่ะร้านอาหารร้านนี้เปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลอง
โหมีไก่งวงด้วยอ่ะ
พี่เอาพิซซ่า
โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่าปะ
เฮ้ย
ค่ำคืนนี้เรามีของกินแล้ว
เฮ้ยเขามีรถสปอร์ตด้วยอ่ะ
โอ้ค่ำคืนนี้สุดยอดเลยอาหารก็ดีเพื่อนก็ดีรสชาติอร่อยมากเลยอาหารอันนี้เขาขายรถเหรอ
ไม่รู้รถหรูอยู่นะ
เออรถหรูอยู่นะขอนั่งหน่อยดิทดลองขับเฮ้ยนั่งไม่ได้อะพี่เอกสงสัยต้องซื้อก่อนพี่เอกเอาพิซซ่ามากินเหรอ
กินพิซซ่าอยู่ยืดด้วยดูดิ
โอเคได้ได้ได้
อือหือ
พี่ฝนไปนั่งกินด้วย
อ๋อ พิซซ่าพิซซ่า
เอาแล้วทำไมพี่ฝนกินไม่ได้อะพี่เอก
โอ้ กดกินดิกดกินกดกินเข้าไป
กดกินเหรอกินไง
เออไม่หมดสักทีเนี่ยพี่ <laughs> พี่กินมาตั้งนานละ
กดกินอ้าวแล้วรถมาอีกแล้ว กดกินไงเนี่ย
นี่มันมีกดกดเลขหนึ่งแล้วก็กินนะมันกินเออ
อ๋อกดเลขหนึ่งแล้วก็กินเหรอเดี๋ยวมาเอาอย่างอื่นบ้างดีกว่า อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนี่ไงกินแล้วอ๋อเขามีพิซซ่าแบบถาดเล็กๆกินอยู่โอเคเพื่อนพาไปอีกแล้วเนี่ย
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย วิ่ง
<laughs> โอเควันนี้เราก็แบบ
วิ่งกันมึนไปหมดเลย
อิ่มหนำสำราญมากๆเลยนะพี่เอกเนอะ
เออก็ดีนะ
เออเป็นเกมที่แบบน่ารักมากๆเลยเกมหนึ่งนะคะเป็นภาษาไทยด้วยก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็แล้วกันนะคะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
อ่า accept มาสิพี่เอก accept ไปแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ปึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะพี่เอกขอ accept ไปแล้วอ่ะกดหน่อยเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยไหนอะ
นั่นไงปุ่มอยู่ทางซ้ายเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอ่ะอ่ะเห็นด้วย
อ่าไปแล้ว
เอาไม่ได้
<laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้า <laughs> หนีหนีแล้วเย่
เย้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่
นี่อุ้มหนีเลยเหรอ
อุ้ม <laughs> เปิดเปิดก่อนเปิดเปิดเย่
บ๊ายบายจ้า
<laughs> บายบายจ้า